เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กับผมนาย Pairat Butin ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านนาฝายนาโพ ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ขออนุญาตนำเสนอบริบทโดยทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาฝายนาโพ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบ คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และปฏิบัติการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ กระผมขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ปัจจุบันการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างทั่วโลกและทั่วถึง แต่การติดต่อสื่อสารที่ดีนั้นจะต้องสื่อสารอย่างมีมารยาท ไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาที่สุภาพ การตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนส่งต่อให้ผู้อื่น และไม่เผยแพร่ข้อความหรือรูปภาพที่ผิดกฎหมาย ซึ่งในปัจจุบันพบปัญหาอย่างมากมาย ในเรื่องมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต เช่น การใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม การสนทนาด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพต่อคู่สนทนา ทำให้เกิดความขัดแย้ง นำไปสู่การทะเลาะวิวาท การแชร์ข่าวโดยไม่เช็คแหล่งที่มา ปัญหาที่กล่าวมาซึ่งพบเห็นได้ในปัจจุบันอย่างแพร่หลาย เป็นปัญหาของสังคมโลกในทุกวันนี้ จากปัญหาที่พบในนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดทักษะทางด้านการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต การใช้เทคโนโลยี ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และจำเป็นในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ จากผลการวัดและประเมินผลการเรียน การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การออกเยี่ยมบ้าน และได้พบปะพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน รวมไปถึงกระบวนการ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ได้มีอุปกรณ์ในการติดต่อสื่อสารเป็นของตัวเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนักเรียนทั้งหมด สิบสี่ คน ในส่วนของปัญหาที่พบนักเรียนยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต สังเกตได้จากการพูดคุยสนทนาในกลุ่มไลน์ วิธีการแก้ไขและพัฒนา หลังจากเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการประชุมครูผู้สอนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพูดคุยเกี่ยวกับปัญหา สภาพปัญหาของผู้เรียน ซึ่งคุณครูท่านอื่นก็พบปัญหาเช่นเดียวกัน ดังนั้นมีการจัดตั้งกลุ่ม พี แอล ซี สร้างชุมชนการเรียนรู้แห่งวิชาชีพ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ซึ่งสรุปได้ว่า ครูจะต้องมีการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ และรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และสนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างการเรียนรู้ผ่าน พัฒนาทักษะกระบวนการคิด Active Learning ซึ่งเป็นการสอนที่ตอบโจทย์การเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งกับผมได้นำการเรียนรู้ การเรียนวิธีการสอนโดยเน้นรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอนหรือ ห้า อี มาใช้ในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ครับ การเรียนวิธีการสอนโดยเน้นรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอนหรือ ห้า อี เป็นการเรียนรู้สนับสนุนให้ผู้เรียนสามารถค้นพบความรู้หรือเชื่อมโยงความรู้ที่มีอยู่เดิมนะครับ หาแนวทางแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาและศึกษาค้นคว้าลงมือปฏิบัตินะครับ เพื่อสร้างองค์ความรู้ของตนเอง เป็นรูปแบบหนึ่งของการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ครูมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้อำนวยความสะดวกนะครับ ให้เต็มที่เพื่อสร้างองค์ความรู้ ได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งการเรียนการสอนวิธีการสอนโดยเน้นรูปแบบการสอนสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอนหรือ ห้า อี มีขั้นตอนในการดำเนินการดังนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง การสร้างความสนใจ ขั้นนี้เป็นการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ หรือการนำเข้าสู่เรื่องที่อยู่ในความสนใจที่เกิดจากข้อสงสัยนะครับ กับผมกระตุ้นให้นักเรียนนะครับ ได้เกิดความสนใจโดยกิจกรรมเล่นเบรกนะครับ บริหารกายบริหารสมองนะครับ ด้วยเพลงตบมือตบอกตบไหล่นะครับ แล้วก็นำสื่อรูปภาพนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่สร้างตนเอง แล้วก็พานักเรียนนะครับ เล่นเกมบิงโกนะครับ เพื่อนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ ในขั้นตอนที่สองนะครับ การสำรวจและการค้นหา เป็นขั้นตอนที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้สื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ผ่านกระบวนการกลุ่มนะครับ โดยการรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้สำรวจเกี่ยวกับการใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือสืบค้นผ่านทางช่องทางที่นิยมติดต่อสื่อสารกันในปัจจุบันนะครับ จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของกลุ่มตัวเองนะครับ จากใบความรู้ แล้วก็จากหนังสือเรียนนะครับ ให้ได้ข้อมูลอย่างเพียงพอที่จะนำไปใช้ในการจัดทำใบงานกลุ่มนะครับ การจำแนกสิ่งที่ควรปฏิบัติ และก็สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะครับ เกี่ยวกับมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อนำไปสู่การอธิบาย และก็ลงข้อสรุปนะครับ ในขั้นตอนที่สาม การอธิบายและลงข้อสรุปนะครับ ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ ออกมานำเสนอ ซึ่งเมื่อแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอเสร็จแล้วนะครับ กับผมก็นำข้อมูลของแต่ละกลุ่มนะครับ มาอภิปรายร่วมกันนะครับ กับนักเรียน และก็สรุปเนื้อหาร่วมกันกับนักเรียนนะครับ ให้ได้ใจความที่ตรงกันนะครับ ในขั้นตอนที่สี่นะครับ การขยายความรู้ เป็นขั้นการนำความรู้นะครับที่ได้จากขั้นก่อนหน้านี้นะครับ มาเชื่อมโยงกับความรู้เดิมนะครับ หรืออธิบายเกี่ยวกับสถานการณ์ หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง โดยขั้นนี้กับผมได้ขยายความรู้นะครับ โดยการยกตัวอย่างสถานการณ์ การใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นนะครับ หาข้อมูล เชื่อมโยงความรู้และให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ ช่วยกันวิเคราะห์นะครับ แล้วก็สุ่มถามนักเรียนนะครับว่าจากการค้นคว้า มาจากแหล่งใดบ้าง และเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็คุณครูก็อธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนฟังนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่ควรกระทำนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรกระทำในในเรื่องของการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่า สิ่งที่ควรระวังในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ในขั้นตอนที่ห้านะครับ การประเมินผลเป็นขั้นของการประเมินการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ด้วยกระบวนการต่างๆ โดยขั้นนี้กับผมได้ใช้คำถามนะครับ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนอีกครั้งว่าโปรแกรมที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ควรปฏิบัติ และก็สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ประเมินผลจากการ ทำกิจกรรมกลุ่มนะครับ รวมทั้งมอบหมายให้มอบหมายงานให้นักเรียนนะครับ เป็นรายบุคคลนะครับ ให้นักเรียนทำผังมโนทัศน์นะครับ เรื่องมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อประเมินผลการเรียนรู้นะครับ และตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นจากการที่กับผมได้ใช้กระบวนการเรียนรู้ดังกล่าวนะครับ มีการวัดประเมินผลผู้เรียนรายบุคคลนะครับ แล้วก็กระบวนการกลุ่มนะครับ พบว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจำนวน สิบสี่ คนนะครับ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยนะครับ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อเชื่อมโยงนะครับ ความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปนะครับผม กราบขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านครับ